สวัสดีครับช่อง leeming Show นะครับวันนี้หลี่หมิงอยู่ที่ประชุมห้องประชุมของคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่ง วันนี้ เวลา 9:14 นาทีนะครับก็ใกล้เวลาของการประชุมตอนนี้ เราจะอยู่กับหัวหน้าช่างภาพเดลินิวส์นะครับมีคิดว่าใครจะได้เป็นประธานโอลิมปิกฮะ แหม่อายฮะคุณเอ โอเคครับนี่สโมสรสมาชิกนะครับที่เข้าร่วมในการประชุมครับมีคุณลังสฤษดิ์ลักษิตานนท์นะครับนายกสมาคมกีฬาเรือใบกีฬาโบลิ่งนะครับ นะมีไตรกีฬายิมนาสติก นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวรอเวลาคุณ ทีมงานของคุณสุชัยพรชัยศักดิ์อุดมนะครับเตรียมกำลังจะเข้ามานะครับ วันนี้จะมี8วาระการประชุมนะครับ ซึ่ง ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่า เป็นวาระที่8นะครับจะเป็นในเรื่องของ การเลือกนะครับ สมาชิก23เสียงนะครับ นะฮะจากนั้นก็จะ เป็นเรื่องของ นะครับ ถ้าไม่มีอะไรนะครับ23เสียงก็จบนะครับแต่ถ้าเกิน23เสียงก็ต้องมีการโหวตกันนะครับมีสัมภาษณ์ เนี่ยครับ เดี๋ยวนะครับคุณสุชัยจะลงมานะครับมาเรียบร้อยแล้วครับ อ้าวนี่ดร.หนุ่ยครับดร.หนุ่ยเจ้าของสโลแกนเหลือดีกว่าขาด
สวัสดีครับ สบายดีครับ
อ้าวในเรื่องตื่นเต้นของการกีฬาครับ
ครับ
แน่
นี่คือภาพประวัติศาสตร์ครับผม ของวงการกีฬาไทยนะครับ คุณสุชัยพรชัยศักดิ์อุดมนะครับนายกลอนเทนนิสแคนดิเดต เมื่อสักครู่ทักทายกับ คุณพิมลศรีวิกรนะครับ วันนี้ สื่อมวลชนมากัน นะครับทุกสื่อเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น หนังสือพิมพ์ครับหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับ โทรทัศน์มาทุกช่อง นะครับ อ้าวได้เป็นไงวะ ก็ การประชุมจะ เอานะครับคุณสุชัยฮวงจุ้ยดีครับนั่งอยู่ตรงกลางนะฮะ นะครับนี่นะครับ อาจารย์พิมลนั่งอยู่ริม ห้องประชุมคับแคบไปถนัดตาครับวันนี้ เอาละครับตอนนี้นับถอยหลังนะครับ การเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากห่างหายมา 20 กว่าปีนะครับ ในโอลิมปิกเกม 2000 ตอนนี้ 2000 โอเคครับเดี๋ยวเขาก็จะเชิญสื่อมวลชน ออกนอกที่ประชุมนะครับ ใครมีคอมเมนต์อะไรก็ได้เชิญมาเลยนะครับ
แจ้งว่า
ยิ้มมองยิ้มมองเดินทั้งสองบ้านเลย มองเดินทั้งสองบ้านเลย
โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวติดตามรายงานสดตอนหลังจากได้เลือกประธานโอลิมปิกเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากครับ